สุดอลัง งานแซยิดสมเด็จช่วง ขุนนางใหญ่จนรัชกาลที่ 5 ทรงระบุ งานเฉลิมพระชนมพรรษากร่อย ภาพ สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ช่วง บุนนาค งานแซยิด เป็นวันเกิด เมื่อมีอายุครบ 5 รอบนักษัตรหรือ 60 ปีบริบูรณ์ตามคติของจีนถือเป็นวันเกิดครั้งสำคัญยิ่ง เป็นงานของขุนนางชั้นสูงอย่าง สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ช่วง บุนนาค หรือสมเด็จช่วง งานจึงทวีความสำคัญตามบารมีของเจ้าของวันเกิด จนรัชกาลที่ 5 ทรงรับสั่งว่า งานแซยิดสมเด็จช่วง ใหญ่โตแต่งานเฉลิมพระชนมพรรษากร่อย สมเด็จช่วง วันที่ 23 ธันวาคม 2351 ถึงวันที่ 19 มกราคม 2425 เป็นบุตรคนโตของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยุรวงศ์ ดิศ บุนนาค และท่านผู้หญิงจัน ในรัชกาลที่ 4 สมเด็จช่วงเป็นว่าที่สมุหกลาโหม และสมุหกลาโหมต่อจากบิดาของท่าน สมัยรัชกาลที่ 5 ได้รับเลือกจากที่ประชุมเสนาบดีและพระบรมวงศานุวงศ์ เป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินแทนพระองค์ ระหว่าง พ.ศ. 2411 2416 เช่นนี้งานแซยิดสมเด็จช่วงซึ่งจัดในราว พ.ศ. 2411 จึงเป็นงานใหญ่ที่ทั้งเจ้านายและขุนนางจำนวนมากไปเพื่อร่วมแสดงความยินดี ที่สำคัญคือต้องให้เจ้าภาพเห็นว่าตนไปร่วมงาน ภาพ สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ช่วง บุนนาค งานแซยิดสมเด็จช่วง งานดังกล่าวใหญ่โตเพียงใด พระราชพิธี 12 เดือนพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 5 บันทึกไว้ว่า เมื่อสมเด็จเจ้าพระยา สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ช่วง บุนนาค อายุ 51 คือ 50 ถ้วน พวกจีนที่ประจบฝากตัวอยู่ทั่วกัน จะแนะนำขอร้องให้ทำอย่างไรจึงได้ทำกันขึ้นเป็นครั้งแรก ดูการที่ทำบุญสุนทานอย่างไรก็เล็กน้อย เป็นแต่ประชุมคนแสดงเกียรติยศให้ปรากฏว่ามีผู้นับถือมาก ตั้งโรงครัวเลี้ยงกันไปวันยังค่ำๆ แล้วมีละครและผู้ใดที่นับถือก็มีของไปช่วยไปให้กันอย่างของกำนัล การโรงครัวก็ไม่ต้องออกเงินออกทองอันใด เมื่อผู้ใดได้บังคับการกรมใดมีเจ้าภาษีสำหรับกรม ก็เกณฑ์เจ้าภาษีนั้นมาเลี้ยงแล้วขอแรงตั้งโต๊ะอวดป้านกันบ้าง เป็นการสนุกสนานครึกครื้นกันมาก ไม่เงียบเงียบกร่อยกร่อยเหมือนการหลวง จนพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงทราบ ก็พลอยพระราชทานของขวัญตามทางคำนวณวันเดือนปี ที่โปรดทรงคำนวณอยู่คือพระราชทานทองทดเท่าปี เงินบาทเท่าจำนวนเดือน อัดตะกั่วเท่าจำนวนวัน สำหรับให้ไปแจกจ่ายทำบุญพระราชทานพระราชหัตถเลขาให้พรด้วย แต่ทองเงินอัดเหล่านั้นก็ไม่เห็นใช้ในการบุญอันใด เมื่อถึงงานแซยิดใครๆ ก็เป็นการเล่าลือกันไปหมู่ใหญ่ ตั้งแต่เริ่มงานจนงานแล้วที่บ้านสมเด็จเจ้าพระยาถึงเจ้านายลูกเธอต้องออกไปนอนค้างอ้างแรมกันก็มี เจ้านายขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยก็ไม่มีผู้ใดขาดได้ ถ้าไม่ช่วยงานแซยิดกันแล้วดูเหมือนเกือบไม่ดูเผาผีกันทีเดียว เมื่องานข้างนอกๆ เป็นการใหญ่โตอยู่เช่นนี้ แต่การเฉลิมพระชนมพรรษาในพระบรมมหาราชวังกร่อยอย่างยิ่ง ขุนนางผู้ใหญ่แต่จะมาเฝ้าก็ไม่มี เพราะการที่ทรงนั้นเป็นคนละอย่างกันกับที่เขาทำๆ กันอยู่ งานแซยิดสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ช่วง บุนนาค ที่ใหญ่โตเช่นนี้จึงสะท้อนอำนาจบารมีเจ้าของงานได้ทางหนึ่ง ภาพ สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ช่วง บุนนาค